ว้า
นะ
ไปจั่งใดมาจั่งใด
มื้อนี้ยาวกันไหม
ทุนหลายบ่เจ้ามือทุนน้อยเด้มื้อนี้
สี่แสนมื้อนี้
โอ้
อืม
เจ้ามือก็สิเข้าหลายแหล้วคันว่าสี่แสนฮะฟังเด้อฟังเด้อเปิดแรกแหกมาน
ขอจักสามแสนเด้อกลับเด้ออืม
เอาไหลก็เอาไปโดด
อย่าว่ากันเด้อคันฮอดเป้าเด้อ
ถ้าเอาได้นะ
อืม
ถ้าเอาไม่ได้ก็หมดตูด
สิได้ไปไปเฮ็ดธุระต่อนะอืมแต่แต่ถ้าเสียนี่สิตาม
คันเสียบ่ไปเฮ็ดธุระติ
เออคันเสียนี่สิสิบ่สิบ่มีธุระว่าซั่น
ก็สิเป็นพี่แหล้วข้อสองพู้นแหล้ว <laughs> ข้อหนึ่งเนี่ยมันสิได้เลิกเร็วโพด
อืม
ของหนีบอยู่ใส่หนออืม
อ่ะ
สี่ห้าหกเหลือก็หกสูงห้าสูงสี่สูง
ไป อืม
ใจกันเสียว
ตัวเต็งเนี่ย
ของหนีบอยู่ไปใส่
ตัว ตัวเต็งวะ
อืม
เบียดเบียดใส่หมดเลย
อ่าโอเค
เบียดใส่กันหมดเลย เจ๊มองไหม
ไม่มองแล้ว
หกสามเฮ้ย
หกสามสอง
น่ะ
กินเบิดเลย
นี่เหรอวะ
กินเบิดเลยเจ้าจ่ายเจ้าจ่ายนี่แหละ
เหลือสามสอง
หกคือว่าสูง
กินได้
ไปใส่แบบของหนี
ส่วน
ตายฮะนะ
อันนี้ก็บ่ถือ
เออถึงสามสองที่วันน้องแบบนี้
สามสอง สามสองหกใบ
สองสามสี่ห้าหก
ไอ้ที่นี่
เต็งสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสองหมื่นหนึ่ง
สามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
เอ้ยเต็งสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปสามหมื่นหกสามสองอันนี้หมื่นหนึ่งมาดิ
เต็งสามหมื่นหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สงสัยสิได้เงา
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สงสัยสีได้ยาวด้วยเนาะเนี่ยเปิดตาแรกกันเสีย
ทรงละ ฟัง
เกือบแสนนะโอ้
ของหนีบไปใส่หนอ
ตานี่มันต้องมาละตาเนี่ย เดี๋ยวนะเอาเก็บเอามาก่อนนะอืมข้างงวดเหมือนเดิมโต๊ดนี่หกสูงห้าสูงสี่สูงเหยียดเลย
สี่ห้าหกบ่เอาบ่
เสียงหกบ่เต็มละ
เอาแต่หาสูงสี่สูงหาหาสูงสี่สูง
เออ
หกสูง
แม่น
อย่างละครึ่งหมดเลยหารสามตัวตัวเต็งกับเหยียดแมันบ่โอเคเปิด
อ่า หนักหกหนักหกเลยครับมันเกินห้าห้าสามเฮ้ย
ห้าห้าสาม
แล้วจะเต็งสาม
กินเด้อ
ตายฮะ
กินเด้อ
เต็งสามหมื่นหนึ่ง
กินเด้อ
หกคือบ่มาวะ
หกบ่มา
อันนี้
โอ้เห็นหาละ
อันนี้เหยียดยาวเดี๋ยวเต็งสามเด้อ
สามเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อืม
เป็นสามหมื่นหนึ่งตัวเดียว โอ้คุ้มมาแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองหนึ่งสองยังละหมื่นสองก็พอดีแล้วเนี่ย
อันนี้แยกไว้กันนะ
เป็นหาสูงมาเลย
อืม
เนี่ยหาไปเลยหาสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบบ่
เก็บไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ไป
ขึ้นขึ้นใบหนึ่งวะอ่ะเมื่อหนึ่งเนาะ
อืม
แม่นเอาวะมันเอาขึ้น
แม่นบ่
ใบใบใบเดียววะ
หนึ่งสองสามสี่
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด แม่นละ
แม่นเป็นใบหนึ่ง
ฟัง
แต่แต่แต่ตาที่สามเหมือนกัน <laughs> ทีนี้เลยอืมให้รู้มันบ่มีตามดอกข้างละแปดไปเดี๋ยวเราเสียววะเรียนหนาดูหนาดูเอาเปิดเจ้เปิด
เอ้มันแห้งบ่วะอารมณ์มันขึ้นไงเอามันขึ้นไงเนี่ย
ชม
อย่างเนี้ย
หาสองหายต่ำ
บ่ดอก
น่ะยังบอกเลยว่าหาสองหา
ห้าสองห้าตาม
ห้า
ต่ำ
อีที
ห้าสองสอง
ห้าสูงโลไม่ใช่
หาสูงก็บ่มี
โอ้เจ๊ก็ถือมาด้วย
คือถือผู้เดียวว่ะ
ถือคือคือต้องแม่นแต่ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
โอ้
หนึ่งสอง
แม่นแน่
คักคักคักแม่นคักแม่นคัก
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
โอเค
ฟัง
ฮัลโหลบ่มีตังค์จ้ะมาแล้วตำสองตำเดียวเต็งต่ำเต็งห้าหาก็ต้องต่ำกักห้าต่ำ
อ่ะนิ่งยัง
อืม
ชม
อยากไว้เนี่ยเดี๋ยวบ่อยากเลย
เรียบร้อย
หก
อ่านหากักหาต่ำบัดนี้โอ้สองบ่มาเลย
เอียวเอียวอ่ะกลางหาตามกัน กิน
ถือถือตำเดียวเลย
เต็งต่ำ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปตามเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
อ่า
ฟัง
เดี๋ยวหาเนี่ย
เอาที่หมด
อืม
หืม
มาทำเอียวทำเอียวกับสามเอียว
หอยอยู่บนไม่เดียว
นั่นแหละ
ทำเอียวกับสามเอียวอืมเอาไหมเจ๊
เอาไหม
เอาเอาหาไปใส่หกนี่
เอาอย่างหามาเอาถึงหก
อืมแค่นั้นแหละ
ชม
เรียบร้อย
สี่สองเอียว
อิหยังวะบ่ถือทุกอย่าง
กินเบิดเด้อเนี่ย
ตามเอียวเท่าไหร่
ตำเอี่ยวสิบใบ
ตามเอียวสิบใบ
กินเบิด
โอ้ยว่าทีนี้ครับตัว
ปุ่นอยู่นอกผมมีอยู่ตะกะ
อะครบสามหมื่น
ฟัง
ให้โลบุรีไปจากสิเนาะ
บ่เวียนจะเนี่ย
วนเวียนเปลี่ยนคนอยู่นี่
จึ๊บสี่กับสองสี่เต็งต่ำสองเอามาเต็งต่ำเลยสี่สองดิใส่ต่ำเดียวสี่ต่ำใส่ต่ำเดียวขายสี่
ชม
ดินะ
เออมันจะมีสามเอี่ยว โอ้หูขาดเต็มๆเลย
หกห้าสามกิน
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
อนุญาตกินเด้อ
โอ้บ่ที่นี่จะมือปอบเลยแบบนี้ว่า
อนุญาตเต็มถุง
ว่าสิหาสามเอี่ยวมันเลย
ฟัง
บ่ถือสามเปิดก็จนหย่อนเลย
บ่เบิดญ้อนดอกยังเต็มเป้อยู่เจ้
หวยมันก็สิเบิดคือกันแหละเนาะ
คือลงบ่บ่ถือวะ
จังว่าลงบ่ถือก็ลงน้อยลงถือก็ลงหลายไปเอาผ้าปิดจมูกมาให้อยู่นอกอยู่ในตะกร้าเนี่ยมาเบิดห้อง
เต็งต่ำกากาสี่
อันนี้สามเอียวอะ
อืมเอากากเอา เอากากเอาสองกากลงไปใส่เต็งต่ำเลย
กักหาสามกับกักหาสี่ลงเต็งต่ำดิ
ทั้งหมดนั่นอยู่ต่ำเดียว
เนี่ยนะ ตัวนี้กับตัวนี้
อืม
อยู่ต่ำเอียว
อืม
เอาเปิดกันฮะ
อ่าเบิ้ง
เปิด
ดองเมาเว้ยขามันเข้าทางแม่นอีหลี
บ่ถือกจักอัน
ถึกแต่เต็งต่ำ
กิน กิน
กาก
กิน
ก
กิน
กาขาสี่
กิน
กากหาซี่
อันนี้เจ็ดเจ็ดเต็งต่ำบ่
อืม
เดี๋ยวผมจะซ่อมซ่อมไปให้หมื่นหนึ่ง
นี่เต็งต่ำ เนี่ยตัวนี้กินนะ อันเนี้ยตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้อยู่ต่ำเนาะ
อืม
นี่กลางหาสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะกลางหาสี่ขึ้น
อืม
เดี๋ยว
หมื่นหนึ่ง
เอา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมไปอีกหมื่นหนึ่ง
สี่ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบอะเจ็บไป
เอาแล้วเราเอารถไปเต็งเต็งต่ำเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ดอกมา
ของลุงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เนี่ย
แม่เอามาสองอันแล้ว
สี่ห้าหก
เอามาสองอัน
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปอ๋อเจคือมันแต่ว่าเจอะ
ไปมาเลย
มา
โอ้คักแต่ว่า
มานมานมานเจฟัง
ก็แก๊กน้อยเดียวหกห้าสามเนี่ยเต็กตัวละหมื่นพอ
ตำเดียวตะเล่งตะลำหกกับห้าติ
อืม
หกกับห้ามันเต็งต่ำหกห้าสามใช้ต่ำสามห้าสามใช้สามเอียว
ทั้งหมดอยู่กากหกห้าแล้วก็หกห้าสามเดี๋ยวหกห้าสามใส่หกสูง
อืมหกห้าสามเดี๋ยวหกห้าสามอยู่หกสูง
อืม
อันนี้เก้าหกห้าวะโอเค รู้เรื่อง อ่ะ
เปิด
ชมโทรศัพท์กูเลยปิดเสียงไปเนี่ย
กากปัญญัง
เต็มเต
เรียบร้อย
็ ม
เรียบร้อย
ตามสี่กี่ใบ
อันนี้เก้าหกห้าเดี๋ยวตามสี่หนึ่งสี่ใบตามสี่สี่ใบหนึ่งสองสามเอาไหมเจ๊จะไปเคลียร์เอา
เสียตามเอีย อันนี้อยู่เต็งต่ำไว้บ่นี่
หนึ่ง
อ่า
เออเจ้ากักหกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
สี่ สี่หมื่น ของเจ้าสองหมื่นบ่ ของใครก็สองหมื่นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้ายี่สิบสองหมื่น กับเยอะสองหมื่นอันนี้สี่ใบ
อืม
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
ตามสี่อันนี้กินไปได้เจ๊เลย
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามสิบเก้าสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าอ่ะ
อืม
สามหมื่นเก้าก็สอบไปอีกสามหมื่นเก้า
อ่า
อันนั้นให้เพิ่น
ทุนมาอ่า
เอา
มาอีกสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาสามหมื่นเก้า
สี่
เดี๋ยวตามจากว่า
อันนี้อันนี้รวมเบิดสองหมื่นเนี่ยสี่ใบ
สองสาม.
ามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่สี่ห้ายี่สิบสองหมื่นพอดี
หนึ่งสองสองหมื่นพอดี
เออเพราะว่าได้สี่ต่อ
อืม
ทุนมันพร้อมสี่สี่สิบหกแล้วก็ทุนอีกสี่พันเป็นสองหมื่นพอดี
ห้าได้สองหมื่นเอาไหม
เอาสองหมื่นแล้วก็ตำเอียว
แล้วก็ตามเบียร์จากไป
ตำเอียวหกหมื่น มันมันมันเหมือนมันมันมันหอดสองสองหมื่น
สองสามสี่ห้าหก
อยู่
นับนับเบิ้ง
เจ็ดแปด
ฮอดอยู่บ่นับเบิ้ง
สิบใบตัวเนี่ย
เก้าสิบ
โอ้
ตำเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองหมื่นได้หกหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จับหนึ่ง
แต่ว่าอยู่มันคือ
หนึ่งสอง
หกหมื่น
มันคือสิบาทแค่สองหมื่นนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ้นี่โกงแล้ว
เออโอ
สิบ
เจ้เริ่ม้โกงแล้ว
เจ๊ได้โกงแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วลงกันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับหมื่นหนึ่งว่าสองหมื่นเดียวเจ้หลงเจ้บ่ได้โกงเนาะเจ้เนาะ
เนี่ย
สองสามสี่ห้าหก
เห็นปะ
เจ๊ไม่เคยโกงใคร
เจ็ดแปด
เออมีแต่หลงกับ
อ่า
ห้าหมื่นจักหมื่นรวมหมด
ลืม อีกอีกหมื่นหนึ่งหกหกหมื่น
อีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ๊มีแต่หลงกับลืมเนาะเจ๊เนาะ
เก้าสิบ
แต่คุณต้องนับนะ
ไม่จะลงกับลืม
เออ เออเอาฟัง
ถ้าอยากได้ก็นับเอา
ใครอยากได้ก็นับเอานะจ๊ะ ฟัง
ไม่ได้โกงแต่นับไม่พอหนาวอยู่ข้างนอกกับข้างในมันต่างกันเป็นฟ้ากับดินหนาวกับร้อน
เอาก็ปิดไปทีละเอะ
โอ
สิยาก้
ยอย่าว่าหนาวตัว
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
เจ๊เป็นเป็นคน
สี่สิบ
ผอมแห้งแรงหน่อย มันก็เลยหนาวบ่มีน้ำมีนวลน่าเจ๊เนาะ
อืม
อืม
อะเต็งหกหมื่นหนึ่งพอจะเต็งหาติ
อืม
เอาไปกาหกสี่นี่เอาไปกาหกหานี่
เต็งสูงเลย
พอ
นิ่งยังอะนิ่งแล้วก็โชว์
อืมเปิดเขาอยากยังเจ้าอยากแต่งซี่บ่
เดี๋ยวเต็งสูงนี่อยากเล่นน้ำนี่
จะยังเต็งสี่คนติ
อืมอยากแต่งซี่
เนี่ย เจ้าเต็งสูงคอยกักสองต่ำนี่
อืม
โอ้
เออ
มานี่
แน่ ไปเปิด
จะได้เฮแบบนี้แหละ
บ่มักสีอะกักสีกักสีสูง
นะ กักสี่สูงเอาเปิด
แต่บ่มากนะมันมาดีนั่นเห็นไหม
สีดิ
สองต่ำถึงเต็ม
สอง
โอ้
เต็ม
ย
กิน เอากักสี่สูงเนี่ยไป
เอาเต็งสีเอาข้อยสิซ่อมไปให้เจ้าทั้งหมดอีกหกหมื่น
หกหมื่น
อ่าได้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไหนคือว่าซ่อมอีกหกหมื่น
ของข่อยเต็งสี่ตอนแรกก็สองหมื่น
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ้าสองหมื่น
อ๋อ หกหมื่นเอาไม่ข่อยซะเจ๊ เอาไม่ข่อยหาหมื่น
สี่ห้าหก
จะเอาไปจากไส
เอ้ยได้ได้ทั้งเบิด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
มันได้พะโล้เด้
เอามากาหกสี่ก็ดีป่ะ
พะพะโล้เด้
แปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาไปติ
เต็งสูงนี่มากักสองตำเนี่ยกักสองหมื่นเนาะกักสองหมื่นได้หาหมื่น
อะสักสองหมื่นได้หาหมื่น
ห้าหมื่น
เจ้าเอาไปหมื่นเดียวขอยมาข่อยหาหมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าวันหนึ่งเอาไป
กาโคกสี่ก็ได้เจ็บ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาหกหมื่นพอดี
เสือก็ไปกาโคกหา
อ่าอันนี้ของข่อยนะเจ๊เนาะกินคนละเครื่องนี่แม่กินแต่ผู้เดียวเลย
เป็นเจ้าก็บ่อยู่ทรงเป็นเจ้า